สวัสดีครับผมนี่กับผม Plern Zone นะครับวันนี้อยู่กันในเกม Saga นะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะอยู่ในป้ายดีใหม่นะฮะเซิร์ฟหกสองหกเช่นเคยนะครับผมก็อย่าไปยังไงตามได้ในคลิปนี้ครับก่อนจะเริ่มก็ฝากอะไรตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมในชมคลิปนี้ผ่านในส่ง playlist Poke Saga นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องแล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องก็สามารถกดสมัครสมาชิกก็ได้หน้าช่องครับอีกช่องหนึ่งการกด Super Thanks ขอบคุณใต้คลิปต่างๆก็สามารถกดให้ช่องได้เช่นกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปเลยกันเลยนะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยผมจะให้ดู skin นะครับจัดขี่ผมก่อนนะครับผมเพิ่งจะแลกมานะฮะจริงๆแล้วทุกคนน่าจะได้กันตั้งนานแล้วแต่ผมเพิ่งจะได้เพราะผมเพิ่งเล่น <laughs> โอเคผมขอขี่มาหน่อยนึงเท่ดีนะฮะผมก็ได้จากยูเนียนแหละนะครับหลายๆคนน่าจะได้กันหมดแล้วแหละผมเพิ่งจะเล่นก็เลยเพิ่งได้แค่นั้นเองนะครับผมอ่ะไม่เป็นไรครับสำหรับตรงนี้ก็มาขอเปลี่ยนสัตว์ขี่แป๊บนึงทุกคนน่าจะเห็นผมขี่ปากิเลสบ่อยละโอเคถัดไปนะครับก็เดี๋ยวไปทำการอ่าขนส่งกันก่อนเลยแล้วกันนะครับก็กลางวันเนาะเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ตามด้วยทีมข้ามเซิร์ฟเนาะตอนนี้ไม่ได้เล่นพันธไมตรีเลยเดี๋ยวรอต้นเดือนก่อนแล้วค่อยว่ากันนะจับคู่ไปก็ไม่เจอใครอะนะฮะไปเปลี่ยนเล่นสามพันแทนก็ได้ตรงนี้อ่ะส่งไปก่อนนะครับผมตรงนี้นะคลิปนี้อาจจะไม่ได้ยาวอะไรมากครับผมมีอ่าผมตั้งใจจะทำอะไรบางอย่างโปเกมอนผมด้วยนะนิดๆหน่อยๆเนาะก็บางบางช่วงบางตอนผมก็ตัดออกไปนะครับเพราะว่ามันเป็นเนื้อหาที่ซ้ำอะไรเงี้ยอ่ะเดี๋ยวเราไปทีมข้ามเซิร์ฟกันเลยผมต้องการของบางอย่างในทีมข้ามเซิร์ฟด้วยนะฮะต้องเล่นทุกวันเลยตรงนี้นะครับอ่ะลองดูครับตรงนี้นะฮะตอนนี้พลังมันอยู่ที่ประมาณสิบล้านห้าแสนใช่ไหมก็อยู่อาจจะอัพได้นิดหน่อยไม่ได้อัพเยอะหรอกนะครับก็ว่าจะให้ได้สิบเอ็ดล้านภายในสัปดาห์นี้ไม่รู้จะทันหรือเปล่านะอือหือโอเคครับเว็บสุดท้ายแล้วซินเดะซินเดะนะฮะโปเกมอนบัฟธาตุหินนะครับอ่าโอเคไปกันต่อเลยนะฮะเล่นกันแบบรวดเร็วนะครับยังต้องไปเล่นอีก ไอ ดี หนึ่งด้วยนะครับเซิร์ฟเจ็ดร้อยด้วยนะฮะยังไม่ได้เล่นเลยก็เข้าหกสองหกก่อนกดสิครับบาโทอ่าโอเคเรียบร้อยนะครับอ่าลุยกันเลยนะครับก็โปเกมอนทีมที่ผมจะทำต่อไปนะผมจะฟอร์มทีมต่อก็จะเป็นทีมผีนะครับแล้วก็จะเป็นทีมบินนะครับผมก็ได้โปเกมอนมาเป็นเรียบร้อยนะหลายคนน่าจะรู้กันแล้วเนาะดูคลิปก่อนหน้านี้ก็น่าจะรู้แล้วโคตรดีเลยนะครับ ไอ ดี นี่แบบเป็น วี พี ศูนย์ที่โคตรคุ้มเลยนะฮะแม่งมีแทบทุกอย่างเลยผมดีใจมากเลยตรงนี้มาได้ไกลขนาดนี้แล้วนะครับยังมี master รออีกสองตัวนะครับผม ไอ ดี นี้ผมก็จะทำ master ได้หกถึงหกตัวเลยนะฮะแล้วก็มีโปเกมอนเทพอีก สี่ห้า ตัวที่ยังไม่ได้ปั้นด้วยนะครับก็เดี๋ยวคือผมไม่รู้จะปั้นยังไงดีอ่ะมันไม่มีที่จะลงนะครับ อ่ะตอนนี้ full ทีมไฟก็มีแล้วนะฮะ full พลังจิตก็มีนะฮะ คือมีหมดแล้วนะครับ ก็เหลือแค่แมลงไม่ได้เล่นนะ แมลงพืชนะฮะ ผมไม่ได้เล่นนะ หินไม่ได้เล่นนะครับ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไม่ได้เล่น ที่เหลือก็มีหมดแล้วนะครับ แต่ทีมผีเนี่ยกำลังจะทำให้มันฟลูขึ้นนะ ได้เอนเต้ผีกับโปเกมอนใหม่มานะครับผม ถัดไปเลยแล้วกันนะครับ ส่วนทีมบินเนี่ยผมก็ได้มาอยู่แล้วนะ ผมมีเล่นอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าผม ได้สมาชิกเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นเทพธาตุบินผมเลยนะครับ ก็เป็นตัวหนึ่งนะฮะที่ผมเล่นมาตั้งแต่สมัยเซิร์ฟสิบสองนะฮะ ผมก็บ่นอยากจะได้ครับ แม่งได้จริงๆนะฮะ เดี๋ยวเราค่อยปั้นกันนะครับ ผมยังไม่ได้เริ่มปั้นเลยนะฮะ เพราะว่า อ่าเดี๋ยวเก็บทรัพยากรก่อนแล้วกันนะครับ ผมตั้งใจจะทำ Master ลาติออสก่อนนะฮะ ไม่รู้ว่าจะได้วันไหนนะ <laughs> เปลี่ยนร่างแฟตอะไรรอแล้วครับ ตอนนี้บวกน่าจะยี่สิบสองได้นะ โอเคประมาณนี้นะครับสำหรับทีมข้ามเซิร์ฟนะฮะ โอเคถัดไปนะครับ เดี๋ยวเรามาไล่เก็บไอทงไอเทมอะไรกันก่อนเนาะ ก็มีบางด่านบางโหมดเนี่ยมันก็ลงไม่ได้นะครับ มันมีการจำกัดวัน กิจกรรมบางอย่างเนี่ยมันจบไปตั้งแต่ยี่สิบแปดแล้วนะครับ มันก็ไม่มีให้เล่นใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวผมมาซื้อไอเทมชิ้นนี้ก่อนนะครับ ผมต้องการนะครับ อ่ายันตรงนี้มากเลยนะฮะ ยันลึกลับสว่างกลมอะไรสักอย่างนะครับผม ผมต้องการอันซ้ายนะครับ สว่างเนี่ยที่สองร้อยนะ อันนี้ขายสองชิ้นนะครับ เดี๋ยวจะซื้อไว้ ไอ้กล่องเนี่ยจะเก็บให้ได้ครับสี่สิบกล่องนะฮะ ไปกดทำลาย นี่ครับ ไอ้ยันสว่างเนี่ยผมต้องการสองร้อยชิ้นนะฮะ ทำไมถึงต้องการสองร้อยชิ้นนะครับ เพราะว่า ผมจะเอาไปปลด skill สิบสองช่องของโปเกมอนอยู่ตัวหนึ่ง ซึ่งผมจะทำสิบสองช่องให้กับเขามากเลยนะฮะ ผมบอกกันเลยนะว่าทำสิบสองช่องเนี่ยนะครับ มันจะเพิ่มนะฮะความสามารถให้กับโปเกมอนได้ค่อนข้างดีนะครับผม มีแต่เพิ่มอ่ะไม่มีลดหรอกนะครับ อ่ะอีกสองชิ้นนะครับ อ่ะอีกชิ้นหนึ่งโอ้โหหมดพอดีนะครับ ได้ครบสองร้อยเป๊ะเลยอ่ะ อ่ะโอเคครับ ก็ได้ ยันสว่างมาสองร้อยชิ้นครบแล้วนะครับผม ไอ้ยันกลมอ่ะผมอ่ากดจาก relic แม่งได้เยอะมากนะครับ แต่ยันสว่างมันไม่ค่อยได้นะฮะ อ่ะโอเค เดี๋ยวเคลียร์อะไรต่างๆใน โอ้โห ยังไม่ถึงเลเวลเจ็ดสักทีใช่ไหม เดี๋ยวเคลียร์อะไรต่างๆใน Union ก่อนละกันเนาะ ก็เล่นตีคู่กันไปนะครับ อี พี นี้ก็ปาไปสองร้อยหกสิบแล้วนะ ก็ถือว่า มาไกลเหมือนกันนะครับ ไม่รู้จะทำถึง อี พี ที่สามร้อยหรือเปล่านะ เพราะว่า ถามว่าอิ่มตัวไหมอิ่มตัวแล้วนะ ไอ ดี นี้นะครับ ก็ทำได้แค่ทำ master แล้วก็เล่นไปเรื่อยๆ ให้มันเก่งขึ้นเท่านั้น ที่เหลือมันท้าทายมาหมดแล้วนะครับสำหรับ ไอ ดี นี้เนาะ เดี๋ยวในอนาคตค่อยว่ากันอีกทีนึงว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ดีสำหรับหกสองหกนะ ก็ทำเท่าที่มีคอนเทนต์ทำไหวนะครับ คือใจก็อยากจะเล่นแค่ ไอ ดี เดียวเพราะว่าผมจะได้มีเวลาเล่นอ่าฟัดกับมันให้มากขึ้นนะ อันนี้ผมจะต้องแบ่งครึ่งเวลามาเล่นกับตรงนี้ ผมจะต้องเสียเวลาเพิ่มง่ายๆเลยผมเล่นอันนั้นอีกสี่สิบนาทีเล่นนี้อีกสี่สิบนาทีกลายว่าสี่สิบนาทีของผมไปทำคลิปอย่างอื่นจะดีกว่าอะไรเงี้ยเดี๋ยวดูก่อนนะครับตอนนี้มันยังทำตีคู่กันอยู่นะฮะก็ยังพอมีคนดูอยู่บ้างนะหกสองหกแต่ว่า ในวันใดวันหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าคนดูเซิร์ฟหกสองหกเนี่ยไม่ถึง target ที่ผมตั้งไว้นะผมก็อาจจะไม่ทำต่อสำหรับ ไอ ดี นี้นะ ก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเพราะน้องๆไปดูเซิร์ฟเจ็ดร้อยกันเยอะนะครับเพราะเป็นเซิร์ฟใหม่ แต่ว่าเซิร์ฟนี้อย่างที่ผมบอกครับมันมี story นะมีประวัติที่ยาวนานมาเป็นปีเลยนะฮะ อ่ะให้ผมฟาร์มบัตรตรงนี้ก่อนบัตรนี้เนี่ยนะครับเอาไปใช้ตีบกลาติคอสผมอยู่นะฮะ มีประโยชน์มากแต่ว่าประเด็นคือพลังกายผมแม่งจะหมดหมดเร็วนะฮะไม่ค่อยเหลือ อ่ะหนึ่งร้อยสี่สิบคะแนนละเพชรก็น้อยนะฮะมันไม่ค่อยจะมีอ่ะมีกิจใช้พลังกายอยู่นะครับได้บัตรจับระดับสูงด้วยอ่ะเดี๋ยวผมจะกดให้ได้สักพันสอง โอ้โหมีอยู่สองชิ้นชีวิต <laughs> สงสัยจะไม่ได้แล้วนะครับผมอ่ะโอเค เฮ้ย อ่ะมามามาต่อครับ รับแต้มเอ้ยรับของก่อนเสร็จปั๊ม ก็มีของมาขายนะครับในร้านค้านะครับ ของดีๆด้วยนะฮะแต่เพชรไม่พอนะครับ ร้องเลยนะฮะ เอาเพชรไปซื้อสติกเกอร์ร่างร่าง master ของเจ้า อ่า อะไรวะฮีทรานหมดแล้วนะครับผมไม่เหลือ หมดไป สองหมื่น เกลี้ยงเลยกดพาร์ทไปอีกนะฮะ คือเซิร์ฟเนี่ยผมหาเพชรเร็วเพราะผมได้เพชรวันละพันกว่าพันกว่าพันสองพันสามพันสี่พันห้าแป๊บเดียวเดือนหนึ่งผมก็ได้สองสามหมื่นเพชรละไวอยู่นะฮะ เดี๋ยวจะได้จากกิลเดี๋ยวจะได้จาก อะไรอีกหลายอย่างอยู่นะโปเกมอนวุ่นวายนะครับได้เยอะอยู่ อ่ะต่อเลยนะครับไม่เป็นไร ลุยเลยลุยเลยนะฮะ ไป เดจิ ปลูกเบอร์รี่ธรรมดาแล้วกันนะเขาไม่มีอะไรมากตรงนี้ ค่อยๆหย่อนไป <laughs> โอเคนะครับผมตรงนี้ อ่ะโอเคหนึ่งพันแล้วเว้ย ครบแล้วนะครับชิวๆเลย หนึ่งพันได้เพชรอีกสองร้อยนะ มา เธอขี่เจ้าวานก็เท่นะ ชื่ออะไรเวลโอป่ะผมจำชื่อไม่ได้ชื่อเวลโอมั้ง ไอ้ร่างเล็กชื่ออะไรเวลโกะอะไรสักอย่างป่ะ <laughs> ผมจำไม่ได้นะจะเป็นเวลโกะกับเวลโอนะ อ่ะโอเค ก็ในส่วนของ skin เซอร์ไนอาร์เนี่ยผมเหลืออีกประมาณร้อยชิ้นเลยนะมันใช้ร้อยห้าสิบเลยนะฮะในการที่คุณจะขี่เซอร์ไนอาร์แต่ว่าคุณต้องมีเลเวลเมาส์เนี่ยเลเวลสัตว์ขี่อยู่ที่เลเวลสี่สิบเอ็ดเลยซึ่งผมสามสิบเจ็ดก็อีกสี่เลเวลเลยนะครับสี่เลเวลนี่คือนานมากนะผมบอกก่อนเลยว่าเก็บนานมากๆนะครับส่วนใหญ่เขาจะกดเพชรกันแต่ผมไม่กดไงนะฮะผมมองว่าค่อนข้างเปลืองนะ การที่คุณเอาเพชรไปกดสัตว์ขี่เนี่ยโคตรเปลืองเลยผมบอกก่อนเลยนะครับแค่เท่ๆเองนะครับมันไม่ได้ปลดอะไรมากมายนะ โอเคเรียบร้อยครับชนะอีกแล้ว อ่ะถัดไปนะครับก็ไล่เก็บไปเรื่อยนะครับเรามีสิทธิ์ในการเล่นตั้งสิบครั้งอ่ะ หนึ่งร้อยเก้าสิบคะแนนนะครับมีอะไรก็ลงไปก่อนนะครับอ่ะ ก็มีเหลืออะไรอันนี้ก็ลงไม่ได้นะนะต่อสู้เหมืองแร่อ่ะมีแค่หอคอยแหละ ที่พอจะลงได้นะครับกิจกรรมบางอย่างเนี่ยผมบอกมันหายไปหมดเลยนะฮะ คลิปช่วงช่วงสิ้นเดือนเนี่ยมันจะค่อนข้างสั้นจะไม่ค่อยยาวมากเพราะว่ากิจกรรมมันหายไปเยอะเลยนะฮะจับคู่สหพันธ์ก็ไม่ค่อยเจอจับคู่พันธไมตรีก็ไม่ได้ ป้ายการต่อสู้ก็หายไปแล้วนะครับ ไอ อะไรวะโปเกมอนอะไรวะหมู่เกาะท้าทายก็หายไปแล้วนะครับ คือมันมีอะไรหลายอย่างอ่ะเหมืองแร่ก็เล่นไม่ได้คือมันมันโดนตัดไปตั้งแต่ยี่สิบแปดนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เล่นไม่ได้หลายๆโหมดเลยต่อให้คุณกดแม่บ้านปุ๊บนี่คือหายไปเลยนะเล่นได้แค่แป๊บเดียวนะครับอ่ะมา ก็จะมีบางโหมดที่พอเล่นได้นะผมก็จะเข้าไปเล่นตามโหมดที่พอเล่นได้นะครับช่วงสิ้นเดือนเนี่ยพลังจะขึ้นน้อยหน่อย อ่ะมานะครับ เวโอ ขี่เวโอกันทั้งนั้นอ่ะผมเพิ่งจะมาขี่เพราะว่าผม ก่อนหน้านี้ผมไม่เคยเล่นขนส่งเลยไม่ใช่ขนส่งผู้ผิดเออผมไม่เคยเล่น อะไรวะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ้ จี วี จี นะครับผมแทบไม่เล่นเลยนะครับผมก็เลยไม่ได้ไปฟาร์มไอทงไอเทมมาเล่นคือไอ้ skin เวโออ่ะมันใช้แค่แปดสิบเหรียญเองนะครับเล่นไม่ถึงเดือนก็ได้แล้วประมาณเดือนนึงเดือนสองเดือนก็ได้แล้ว ก็ได้เหรียญมาครบแล้วก็เอามาเอามาใช้ในการแลกแค่นั้นแหละ มันก็ไม่มีอะไรพิเศษมากหรอก นะครับผมแค่ skin เนาะ นี่ไงโอ้โหตีไม่เข้าเลยตายเรียบร้อยโอ้ตายหาเลย โห โดนสอยล่วงเลยนะครับอ่ะช่างมัน เอาเรื่องเหมือนกันนะตัวเนี้ย อย่ามาตลกครับเรียบร้อย เขาเรียกว่าคนมันห้าวนะฮะโดนมา อ่ะโอเคเรียบร้อย อย่าลืมไปซื้อปั๊มแซดในร้านค้านะน้องๆครับหลายๆคน ที่อยากจะพลังขึ้นนะเลเวลน้อยๆอ่ะ ผมบอกก่อนเลยว่ามันให้เยอะมากนะครับผมบอกก่อนเลย นะครับตรงนี้ อ่ะชั้นถัดไปนะครับผม ชั้นถัดไปโอ้โห โอ้โห บันไลแล้วตายหาเลยครับโอ้ย เจอสายเถื่อนเข้าไปครับ โอ้โหวืดด้วย <laughs> เรียบร้อยตายครับผม ตีวืดก็เรียบร้อยเลยครับโอ้ตาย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 อ่าโอเคช่างมันนะครับผมพักหลังนี่คือไปไม่ถึงไหนเลยนะตายก่อนเลยตลอดเลยอะนะฮะ อ่าโอเคนะครับเหลือไม่กี่หมวดเองเล่นได้นะ อ่ะต่อมานะครับเดี๋ยวเราไป อ่า ทำการรี รีอะไรวะรีแลกแสงดีกว่านะครับผมผมจะไปเช็คก่อนนะฮะ เอ่อตัวที่ผมอยากจะได้จริงๆเนี่ยนะครับ อยากจะทำเป็นฮีทรานนะผมจะได้ฮีทรานแฟตนะครับแต่มันไม่มี มีไหมมีไหม โอ้โห มีแต่ตัวที่ไม่ได้ใช้ว่ะ ไม่ใช่เด็กมีแต่ตัวที่ไม่ต้องการนะเนี่ยลิซาดอนนี่คือโผล่มาบ่อยเลยนะ ตอนนั้นไม่เคยจะมา โอ้โหโอนี่ซ้ำอีกนะฮะ อ่ะ อีกสักหน่อยมา แค่สองร้อยเพชรเอง ชิวๆ อืม เจราล่ามาเว้ย ทันเดอร์มาทำไมวะเนี่ย อุ้ยเลเล่ก็มานะครับ โอ้โห เฮ้ย เอนเต้ผีมาว่ะ ผมมีอยู่พอดีเลยนะเนี่ย ลิซาดอนมาอีกแล้วครับ อีกสักรอบไหม เฮ้ย นี่ไงเรคอซ่า โอ้โห มาพอดีเลย ได้สองตัวเลยเนี่ย อ่ะ โอเค ไม่เป็นไร ประมาณนี้นะ ประมาณนี้ก่อน ถือว่าได้อยู่นะ อ่ะ โอเคนะครับ ก็ เดี๋ยวเราไปทำการเปิดนะครับ skill สิบสอง ช่องกันนะครับ ให้กับโปเกมอนที่ผมจะทำในวันนี้นะ เดส skill นะครับ เดิมทีมันมี แปด ช่องใช่ไหมฮะ เราจะเปิด สิบสอง ช่องเพื่อให้ยัดเพิ่มอีก สี่ นะครับ อ่ะ ตัวที่ผมจะทำก็คือเจ้าตัวนี้เลยนะครับ Kyurem Unova นะครับ ก็ได้ทำการสะสมยันครบแล้วนะครับ จัดไป แต่ว่านะครับผมยังไม่ได้ใส่ตอนนี้หรอกนะ ผมแค่เปิดเฉยๆนะ เพราะว่า ผมนะครับ ไม่ได้ล็อก skill ไว้นะครับ แล้วดันไปอัพพลังแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าผมไปยัดใส่แล้วหายนี่คือจบเลยนะ พลังหายปลึบเลย อ่ะ ตอนนี้พลังอยู่ที่ประมาณ สิบล้านหกแสนนะ ประมาณนี้ไม่ได้เยอะมาก สิบล้านหกแสน ก็ถือว่าขึ้นมาเยอะอยู่นะ จาก สิบล้านขึ้นมาหกแสนก็ถือว่าอยู่นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเรายังมีอีกหมวดหนึ่งให้เราลุยกันต่อนะครับผม ก็ไปลุยกันนะครับ ฐานปฏิบัติการ อ่ะ เดี๋ยวเรามาสอยนะครับ ฐานปฏิบัติการคันโตกันเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวลุยกันนะครับ เดี๋ยวจัดตัวกัน แม่งสู้ยากนะ ฐานปฏิบัติการคันโตแบบว่าเล่นยากจริงๆนะครับผม แล้วตัวนี้แบบโหดๆทั้งนั้นเลยนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวผม auto ไปเลยแล้วกันนะครับ ผมดูทรงแล้วแม่งก็ไม่ได้ต่างกันจากที่เล่นเอง เล่นเองในวันนั้นก็ผ่านได้แค่เจ็ดด่านนะครับ โอ้โห โหดเกินอ่ะ แต่ละตัวแบบที่ผมเจอนะ อ่ะ โอเค เริ่มกัน ชั้นที่หนึ่งผ่านไป เฮ้ย ทำไมมันผ่านได้วะ เฮ้ย ทำไมมันผ่านได้วะ เฮ้ย ปกติแม่งไม่ผ่านเลยนะ อ่ะ ขอดูแล้วกันว่าวันนี้ถ้า auto เนี่ยมันจะจบที่ด่านเท่าไหร่นะ วันนั้นผมเล่นเองผมไปถึงด่านห้านะ ด่านหกก็ตาย เฮ้ย รอบนี้ผ่านวะ เฮ้ย ยังไงวะ เฮ้ย ยังไงเนี่ย อ่า ตายแล้วหนึ่ง <laughs> ตายแล้วเว้ย เฮ้ย ได้อยู่ครับ อุ้ย สู้อ่ะ อ่ะ โอเค สู้ไปก่อนนะ จริงๆผมไม่ได้ซีเรียสกับอะไรตรงนี้มากนะครับ เพราะว่ามันก็มีของที่ผมมีอยู่แล้วด้วย อ่ะ โอเค ประมาณนี้นะครับ ได้ <laughs> เจ็ดด่าน ไม่ได้ต่างจากเดิมจริงนะ พูดถึงนะ ไม่ได้ต่างเลยนะครับ อ่ะ โอเค ไม่เป็นไรนะครับผม อ่ะ ก็ถือว่า เล่นแล้วนะ ไม่เป็นไร ถือว่าเรามาทำแล้ว อ่ะลุยกันต่อเลยนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากหรอกตรงนี้นะฮะ เอ่อผมขอดูนะครับ อันดับสู้หน่อยกัน ยี่สิบหกเลยเหรอ โอ้โห เฮ้ยผมตกเป็นยี่สิบหกเลยเหรอ เอาดีนะฮะ ผมไม่ได้เล่นเลยใช่ไหมเนี่ย <laughs> อันดับยี่สิบ อันดับสิบเก้าไหม อันดับสิบเก้า ยี่สิบเอ็ดอะ ลองดูยี่สิบเอ็ดไหม อยากลองอะนะครับ อยากลองดูว่าผมจะสู้กับยี่สิบเอ็ดได้ไหม อ่ะมาให้ผมสู้มา ลองดูครับ อยากรู้ กระดองบินเนี่ย <laughs> ชื่อโคตรเท่เลย อื้อหือ จบเลยครับ โหมาถึงโดนก่อนเลยครับ โอ้ ตายแล้ว อื้อหือ โอ้โห ประเด็นคือเอายากด้วย เอาลงยากด้วยนะ <laughs> ประเด็นคือเอาลงยากด้วยนะครับ ทีนึง ยังไง โลบอีกหนึ่ง เฮ้ย อุ้ย ลูเกียแม่งตีแรงว่ะ โอเค มาดิ ลองดูปะล่ะ เฮ้า ได้ดิ อันดับขึ้นว่ะ เฮ้า อันดับขึ้นเฉยเลยครับ อ่ะ ลองดูครับว่ามันไปได้อีกไหม ติด top ยี่สิบก็พอนะ คือผมไม่ค่อยได้เล่นอะไรมากตรงนี้ เอ่อ อันดับสิบเก้าไม่มีวะ อยากเห็น นี่ไงอันดับยี่สิบ โอ้โห คือแต่ละตัวแม่งแบบอันดับเถื่อนๆกันทั้งนั้นเลยนะ แต่ละคนนะ สู้ยากอะนะครับ เราเป็นตัวเดียวเลยที่เลเวลยังไม่ master นะ อ่ะก็เกาะๆประมาณนี้แหละ top ยี่สิบนะฮะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมก็อยู่ top สิบอยู่นะฮะ ก่อนที่จะรวมเซิร์ฟนะ หืม แล้วดูทีมที่ผมเจอนะ <laughs> เอาโอเค จบจบจบ โอ้โห ยากยาก คงอยู่ได้แค่อันดับยี่สิบต้นๆนี่แหละนะครับ ประมาณนี้ อ่ะ อันดับเราไม่ต้องไปสนมากนะครับผม อ่ะ โอเค มาลองดูนะครับ มีน้องๆอยากเห็นว่าทำไมอันดับพี่ไม่ขึ้นเลยนี่แหละ นี่คือเหตุผล <laughs> อ่ะ โอเคนะครับ ก็ในส่วนถัดไปเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะ อ่า พาไปดูอันนี้หน่อยนึงนะครับ อะไรเขาเรียกว่า สหพันธ์ป่ะ เออ สหพันธ์นะครับ โอ้ หมดเวลาก่อนนี่หว่า เออ ลืมใช่ สหพันธ์มันต้อง reset ใช่ไหม โอ้ หมดแล้ว ไม่มีอะไรเล่นแล้วนะครับ ตรงนี้นะฮะ อ่ะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ อย่างน้อยนะครับ ก็ยูโนวาแม่งก็ได้ skill แถวมาแถวนี้มาแหละแล้วกันเนาะ แต่ว่าโหผมก็ไม่กล้าที่จะกดบวกว่ะนะฮะ ดันไปอัพพลังเรียบร้อยแล้วด้วยนะ ไม่ดีเลยนะ อย่าเพิ่งอัพนะที่หลัง ผมกดไปหมดแล้วด้วยเลย ถ้าเกิดผมกดอีกทีมันทับเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวขอหาทางวิธีก่อนแล้วกันนะตรงนี้ อ่ะ ตรงนี้ก็มีบวกเล็กๆน้อยๆเนาะ อ๋อ เดี๋ยวเราไปบวกให้กับตัวไอ้นี่เพิ่มแล้วกันนะครับ จะทำ master ต่อ นี่ อ่า โอเค ยี่สิบสามแล้วนะครับ จัดไปแป๊บเดียวนะครับผม ลาติออส master นะครับ ก็แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ได้มาละนะฮะ ก็หายห่วงอยู่นะครับ หายห่วงนะครับ จากที่เราได้โปเกมอนเทพอะไรมานะฮะ หลายตัวนะครับ ก็มาปั้นกันให้เรียบร้อยนะครับผมตรงนี้ อ่ะโอเคนะครับผมก็อ่ะประมาณนี้ก่อนละกันนะฮะสำหรับคลิปในวันนี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันแล้วก็กระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ